อ๋อหมายความว่าต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างใช่ไหม คือ เราจะเข้าหน้ากับคนที่เราอ๋อไม่ต้องไปเข้าหน้าเขาก็อยู่ตามปกติเขาจะพูดลับหลังกับเรายังไงก็ปล่อยเขาพูดไปคำถามคือสิ่งที่เขาพูดนินทาเราเนี่ยเป็นความจริงไหมถ้าเป็นความจริงรับเลย รับเลยแล้วทำอะไรแก้ไขตัวเองใหม่ แต่ถ้าไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ความจริงยิ่งไม่ต้องรับเลยเพราะอะไรก็มันไม่จริงอยู่แล้วจะรับทำไม อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือน ลมเนี่ยกำลังพัดหาทางอาจารย์ อาจารย์เนี่ยกำลังจะใส่ร้ายป้ายสีกำลังจะด่าทอต่อว่าจะลับหลังก็ดีจะต่อหน้าก็ดีแล้วอาจารย์อุปมาอุปไมยว่าลมเนี่ยกำลังผ่านหน้าอาจารย์มาพัดมาทางอาจารย์นะ อาจารย์ถือแกบไว้ในกำมืออาจารย์ต้องการซัดแกบใส่เราเราคิดว่าแกบจะหาเราหรือจะหาอาจารย์ มันจะบินกลับมาหาอาจารย์ถูกต้องป่ะเพราะลมมันแรงมันตีกลับมาหาอาจารย์วิธีการคืออะไรเราไม่ต้องสนใจกระแสอะไรจะเป็นยังไงเราไม่รับในสิ่งนั้นเดี๋ยวไอ้คำด่านั้นคำดูถูกนั้นคำใส่ร้ายป้ายสีนั้นคำนินทานั้นจะตีกลับไปหาเขาเองอย่าไปบริโภคร่วมกับคำด่าของใคร อาจารย์ถามว่าถ้าน้ำแก้วนี้มียาพิษอาจารย์กินเรากินตายทั้งคู่ไหม ตายทั้งคู่อาจารย์กินคนเดียวเราไม่กินเราตายไหม ไม่ตายอาจารย์ตายคนเดียวถูกต้องป่ะใครด่าคนนั้นรับผลของการด่าของตัวเองใครใส่ร้ายป้ายสีใครคนนั้นรับการใส่ร้ายป้ายสีของตัวเองไปไม่เกี่ยวกับเราหน้าที่เราถ้าเราโดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงแก้ไขให้ถูกต้องแต่ไม่ต้องไปวิ่งเอ้ยเธอเป็นอย่างนี้เธอเธอเธอไล่ไปทีละคนทีละคนทีละคนไม่ต้องเสียเวลาทำไมเธอไม่เชื่อฉันล่ะฉันต้องเชื่อฉันนะฉันพูดความจริงไม่ต้องหน้าที่เราใครถามเปิดเผยความจริงเขาจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ง่ายๆแค่นั้นเองเขาอยากจะรับรู้ความจริงเขาจะแขวงแสวงหาความจริงด้วยการตั้งคำถามกับเราเองแต่ถ้าเขาไม่ได้อยากจะรู้ความจริงเขาต้องการรู้ความเท็จเพราะเขาอาจจะเกลียดเราเป็นทุนเดิมเราไปแก้ไขเขายังไงก็ไม่มีวันแก้ไขเขาได้หน้าที่กลับมาแก้ไขด้วยตัวเองจบที่เราเบาที่สุดแค่นั้นเลย